วันนี้ก็มาเก็บเห็ดนะครับวิธีการเก็บนะครับ ก็จะตัดเอานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันโดน ในส่วนดอกอื่นๆนะครับเราก็ตัดเอาแค่ ดอกที่ใช้ได้ไปนะครับ ก็จะรักษาดอกที่มันเล็กๆนะครับ ไว้ ตีนตรงนี้ก็เหลือไว้นะครับเนี่ยมันจะมีลูกเล็กๆรอให้มันเกิดขึ้นใหม่นะครับแล้วก็ตัดเอาแค่ดอกที่ เราจะกินนะครับไป ในส่วนตรงนี้ไอ้ดอกแบบนี้เราก็ ตัดได้นะครับถ้าอยากกิน มันตุ่มๆ นี่อันนี้ เป็นดอกสีดำนะครับอากาศ ก็บ่งบอกถึงอากาศดีนะครับอากาศถ่ายเทใน ตะกร้าดีนะครับดอกสีดำ สำหรับดอกนี้ก็ บานและ กำลังสวยเลยนะครับนี่ ไม่บานเกินไปแล้วก็ ไม่ตูม แบบนี้นะครับไปตำน้ำพริกนะครับอร่อย ดอกบาน นี่2ดอกคู่เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบ แบบตุมๆนะครับขนาดนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับก็จะอร่อยมากนะครับแบบนี้ ถ้าเชื้อเห็ด ดีนะครับมันก็จะ ขึ้นเป็น เนี่ยมันแบบเนี้ย เกาะกลุ่มอย่างดี ก็อันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับได้กัน1กระมัง ในส่วนที่ มันยังไม่บานนะครับเดี๋ยวมาเก็บตอนเย็น ถ้าว่าตอน อันนี้ตอนเย็น ถ้าตอนนี้ยังไม่